เปล่ากูจะตาม คิวเขาจะเอาเวกเตอร์ไปยิง1 2 3สวย แฟน คุณเธอเนี่ยเขามาคู่กันและเดมส่วนเราก็มาคู่กันเหมือนกัน เราไปตามล่าตัวคุณแฟนกับคุณเธอกันเถอะ มีนะมีนะมีคนนะ2 ตัว โอ้โหลงเมืองเดียวกับกูอีก2 ตัว เก็บแล้ว โอ้ เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย หมดเหรอ เห็นนะ วิ่งไปนั่นแล้ว
Marked a location.
ไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่ากูจะตาม คิวเขาจะเอาเวกเตอร์ไปยิงโอเค
เชี่ยบอดขอโทษ
ไม่ได้หรอกก็พูดอยู่เมื่อกี้
Marked a location.
วิ่งไปหามึงแล้วอ่ะ
ไหนวะ
วิ่งเข้าโดนไปแล้ว
Marked a location.
ไอ้ดอกข้างหลัง
เฮ้ยเดมมีคน ตาย โอ้ดีนะถือเวกเตอร์
ออกด้วย
ดีนะถือเวกเตอร์ ยิงกูเกือบตายอยู่เอาสักทางเอาไงเนม
ซ้ายยิงได้เนี่ย ซ้ายก่อนซ้ายก่อนซ้ายปะ
กูไม่ กูขึ้นโอเคขึ้นได้ละ
Marked a location.
เอาดิ1 2 3สวย เนม
หลังบอดหลังบอดหลังบอด
โอเค ฟังขั้นเทพอ่ะทีนี้เหลือตัวขวาแล้วนะ มันโอ้โห airdrop ลงเพิ่มเนม เนม airdrop ลงข้าง เนม airdrop ลงข้างเรา โอ้โห มีคูณ4นะแต่ว่าไม่มี airdrop เห็นแล้วเห็นแล้ว มันยิงเขาเธอ อ๋อมันวิ่งลง มันลงแล้วใช่ไหม โอ้เจ็บมาก ตรงนั้น
Marked a location.
ยิงได้ปะตัวเดียว ตรงที่ mark เลย ตัวเดียวเลยคือถ้าโผล่ก็คือกูสเปรย์เลยอะนอนสเปรย์ได้เลยอะโอ้เมื่อกี้นี่เดียวเองอ่ะไม่รู้มันจะเจ็บแค่ไหนนะแต่รู้ว่าโดน จัด โผล่แล้ว เออเห็นแล้วใช่ปะ ตัวสไนยังอยู่ทางโน้น ตัวสไนยังอยู่ทางซ้ายอยู่เลย เอ็มไป เอ็มไป มันเข้าวงกูก็ได้อยู่อะ
แล้วเข้าซ้ายไป
โอเคทันขอบคุณมาก เติมยาแป๊บ โอ้โหวง ยิงกูไม่ตาย มันยิงกูไม่ตาย
ร้อย
สวย
วางด้วยนะ
เห็นแล้ว อยู่นั่น อุ๊ย